ใบเฟิร์นพัสกร เปิดหมดพัฒนาการความสวยทำอะไรบนหน้าบ้าง จมูกราคา ห้า แสน ตั้งแต่หันมาโฟกัสที่การดูแลตัวเองอย่างเอาจริงเอาจังทั้งภายนอกและภายใน นักแสดงสาวอารมณ์ดีวัย สามสิบสี่ ปี ใบเฟิร์นพัสกรผลบูรณ์ก็ดูจะทวีคูณความสวยมากขึ้น จนทำให้หลายคนอยากรู้สูตรเด็ดเคล็ดลับ ที่เจ้าตัวใช้กันหนักมาก กระทั่งล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ถือโอกาสดี เปิดพื้นที่บน Instagram Story ตอบกลับทุกข้อสงสัยแบบละเอียด จัดเต็มกับบรรดาแฟนคลับ ภายใต้หัวข้อ วันนี้ใจดี ใครอยากถามเรื่องศัลยกรรม หัตถกรรม คลินิกที่ทำ ตอบครั้งเดียว เริ่ม ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้น เอาเป็นว่าเราไปเช็คพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ พี่เฟิร์นทำจมูกแบบไหนคะ คลินิกอะไรคะ ราคาเท่าไหร่คะ จะวางแผนเก็บเงินไปทำค่ะ เฟิร์นทำจมูกแบบ open ใช้กระดูกซี่โครงตัวเองค่ะ ที่โรงพยาบาล at life ps dot th ค่าทำอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านวอนค่ะ หรือประมาณ ห้าแสน กว่าบาท จริง นี่คือราคาที่ลดลงแล้ว เพราะช่วงนั้นโรงพยาบาลทำโปรโมชั่นพอดีค่ะ ที่ราคาสูงเพราะเนื่องจากเป็นงานแก้ค่ะ และทำมาหลายรอบแล้ว และจมูกเฟิร์นค่อนข้างมีอาการอักเสบ และเป็นภูมิแพ้ เป็นเคสที่ยากพอสมควรค่ะ แต่ต้องบอกก่อนว่าแต่ละคน คุณหมอก็จะประเมินออกมาไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับพื้นฐานเดิมค่ะ ถ้าเป็นเคสทำใหม่ก็จะไม่ได้ราคาสูงแบบนี้ตาค่ะ ตาพี่เฟิร์นคือสวยมาก ฉ่ำมาก หรือมีเทคนิคแต่งตายังไงบ้างคะ ไม่ได้ทำตาค่ะ ส่วนการแต่งตาเมื่อก่อนจะไม่กรีดอายไลเนอร์เลย แต่ช่วงนี้หันมาชอบกรีดอายไลเนอร์ แต่จะเป็นสีน้ำตาลไม่ดำสนิท เป็นคนไม่กล้าแต่งตาตัวเองชัดมาก เพราะหน้าดุง่ายมาก ถ้าแต่งหน้าเองไม่ติดขนตาปลอมค่ะ แต่จะดัดขนตาแบบหักไปเลยค่ะ เพราะขนตาเฟิร์นยาว แต่ทิ่มตรงค่ะ และบางครั้งชอบไม่ปัดขนตาล่างค่ะ เพราะเป็นคนน้ำมันตาเยอะเยิ้มและเลอะ เป็นหมีแพนด้าได้ง่ายค่ะ ส่วนสีอายแชโดว์แล้วแต่อารมณ์เลยค่ะ ชอบทาทุกสี คางค่ะแม่ ไม่ได้ทำคางค่ะ จริงๆตอนเด็กกว่านี้ เป็นคนไม่มีคางเลย แต่พอโตขึ้นด้วย fat โบท็อกซ์หัตถการต่างๆ ทำให้หน้าเรียว มันเลยทำให้เห็นทรงของคางมากขึ้นค่ะ มีเรื่องผิวไหมคะ วิตามินผิว ไม่ได้ drip วิตามินผิวมานานมากเลยค่ะ รวมปีได้แล้ว เน้นแค่ทาครีมเอา แต่ตัวจริงก็ไม่ได้ขาวเท่าในรูปค่ะในรูปเน้นแต่งแสงโทนอุ่น มันเลยขับผิวให้ดูขาวค่ะ ปากสวยมากเลยครับ ทำที่ไหนครับ เฟิร์นฉีดปากของ hashtag below lips at mercedes underscore th ที่โรงพยาบาล at idl hospital กับคุณหมอนกยูงค่ะ ปากสวยมากค่ะ อยากทราบว่าคุณเฟิร์นชอบทำหัตถกรรมที่ไหนคะ ขอบคุณนะคะ ส่วนที่ถามว่าชอบทำหัตถกรรมที่ไหน ไม่มีตายตัวเลยค่ะ ถ้าถามระบุเป็นจุดๆจะตอบได้ค่ะ